เสน่ห์คนเกิดวันพุธนะ เลือกแบบไหนเลือกเองเลยหนึ่งคนวันพุธนะ ถ้าหากว่าจะใช้เสน่ห์ตนเองเป็นในทางที่ เกี่ยวเนื่องกับการมีความรัก การที่เป็น หนึ่งในใจของคน <laughs> ก็มีสองอย่างกรณีคนพุธนะเกิดพุธแล้วเป็นโสด อยากให้ตัวเองเนี่ย มีพลังเสน่ห์แบบกระจายไปเลย บางคนบอก เป็นคนโสดแล้วก็ บางคนบอกอยากเป็นคนโสด ได้ <laughs> ทั้งสองกรณีอยากให้พลังเสน่ห์ตัวเองกระจายไปนะ ทำอย่างนี้อันดับแรกให้รู้ก่อนว่าศักยภาพของการเป็นคนเจ้าเสน่ห์คนวันพุธนั้นนะคือการมีวาทศิลป์การมีวาจา ที่มันไปในทางที่พูดแล้วคนหลงไหลเคลิ้มตาม <laughs> เพราะวันพุธนี่คุยกับเขามากไม่ได้นะหลงคารมนะ หลงคารมนะอยากให้พลังเสน่ห์แรงใช่ไหมเอาชื่อสกุลให้อาจารย์เราจะสวดแล้วก็เสกลงในเทียนจุดเทียนต่อหน้าองค์เทพศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขานชื่อสกุลเราต่อหน้าองค์เทพว่าคนชื่อนี้สกุลนี้นะอยากมีพลังเสน่ห์มากที่สุด หลังจากจุดแล้วเราก็จะมีพลังเสน่ห์นะเราเอาเสน่ห์ไปใช้เถอะ ถ้ากรณีที่อยากเป็นคนโสดใช่ไหม พลังเสน่ห์เราก็ทำให้มีตัวเลือกมาก แต่ถ้าเรา มีความรักอยู่แล้วเราอยากให้ความรักของเราเนี่ยเจาะจงเฉพาะคนเนี้ยให้ความรักที่ดีจิตใจผูกพันอยู่กับเราก็ให้ส่งมาคู่ทั้งตัวเรา ทั้งคนรักเลย อนุญาตนะเป็นกรณีพิเศษว่าอยากให้ความรักของเราดีอะว่างั้นเถอะก็ส่งคู่กัน แต่บางคนวันพุธเนี่ยชอบที่จะ ทำมาค้าขายใช่ไหม ก็อยากให้พลังเสน่ห์ของตัวเองมันไปออกทางด้านเมตตามหานิยมแล้วก็ค้าขายเงินทองมากกว่ามันต่างกับ เสน่ห์แบบกามราคะแบบคนรักนะเพราะเมตตามหานิยมนั้นนะถ้าคนวันพุธเนี่ย ซึ่งเกิดวันพุธจะชอบอยู่แล้วที่ในการที่ ทำมาค้าขายดีหัวธุรกิจดีใช่ไหมแต่ว่า อยากให้คนที่เขาพบเจอพูดคุยกับเราอ่ะนอกจาก รักนอกจากชอบนอกจากรู้สึกว่าถูกชะตาแล้วเนี่ย ก็อยากให้เขาจ่ายเงินด้วยถ้าแบบเนี้ยให้แจ้งอาจารย์ว่าชื่อสกุลของ เราอ่ะวันพุธเนี่ยขอให้ออกไปนะในทางที่ได้เงินด้วยโดยเลือกเทียนอิ่นสีเหลืองที่เรียกว่าอิ่นเศรษฐีเทียนอิ่นเศรษฐีเนี่ยนะ พอจุดแล้วเนี่ย คนน่ะรักนิยมชื่นชมเมตตาแล้วก็จ่ายเงินจ่ายทองให้เห็นไหมถ้าแดงเสน่ห์ล้วนๆ ถ้าอิ่นเศรษฐีเนี่ยจะเน้นไปทางได้เงินได้ทอง ส่วนใครที่เกิดวันพุธแล้วมีความรู้สึกว่า ตัวเองมันมีอะไรที่มันไม่ปกติอยู่ในตัวเราเช่นพลังงานที่ไม่ดีที่เกิดจาก การที่เราไป งานอะไรบางอย่างไปสถานที่บางอย่างแล้วก็ไปจับไปสัมผัสไปสูดลม คือเวลาที่เราสูดอากาศเข้ามาในร่างกายเราถ้าหากว่าเราไปสูดอยู่ในที่ที่มีพลังงานอาถรรพ์มันก็เป็นไปได้ ว่าพลังงานที่เป็นพลังงานแห่งความด้านลบนะ มันจะเข้ามาในตัวเราที่จริงมันเป็นเรื่องของทางกายภาพนะเพราะบางทีเราสูดสารพิษเรายังป่วยเลยใช่ป่ะนี่เหมือนกันถ้าเราสูดสิ่งที่เป็นพลังงานที่ไม่ดีมันจะเข้าแล้วมันก็ฝังรากเข้าไป แล้วพวกนี้แปลกนะบางทีหาหมอก็ไม่หายดังนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ว่าคนที่จะตั้งใจทำใส่เราหรือเราไปโดนไปรับไปสัมผัสมาเองหรือดวงตกส่วนมากมันจะสอดคล้องกันคือถ้าจังหวะดวงตกจะโดนทำของได้ไงจังหวะดวงตกจะไปรับพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาจะเป็นกรณีใดก็แล้วแต่ให้แจ้งอาจารย์ว่าชื่อสกุลนี้ของตัวเราใช่ไหม ขอจุดเทียนอิ่นถอนอาถรรพ์เพื่ออะไรเพื่อเอาอาถรรพ์ที่ไม่ดีให้ออกไปจากตัวเรา นะอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้สรุปอีกทีนะคนวันพุธนะ เสน่ห์แรงอยู่แล้วถ้าอยากมีเสน่ห์แรงมากๆก็ใช้ลักษณะของชื่อสกุลส่งมาจุดเทียนอิ่นราคะสีแดง ถ้าอยากที่จะมีเสน่ห์ แล้วเอาเสน่ห์ไปใช้ในทางเมตตามหานิยมเมตตาค้าขาย ก็แจ้งอาจารย์ว่า จุดเทียนนะ อินเศรษฐีสีเหลืองให้ได้เงินได้ทองด้วยแต่ถ้าหากว่า อยากจะสุดๆไปเลยในเรื่องของการถอดถอนสิ่งที่ไม่ดีจากตัวเราจะเป็นคุณไสยมนต์ดำ การที่ถูกทำของหรือว่าบางทีอาถรรพ์คนที่เคยสาบทสาบานร่วมกันเอ๊ะทำไม move on ต่อไปไม่ได้ <laughs> เคยเจอไหมใครที่อยู่ด้วยกันแล้ว ไม่สามารถตัดขาดกันได้สักทีนึงก็ใช้ลักษณะของเทียนอินถอนอาถรรพ์ก็ได้รวมถึงใครจะมาทำอะไรใส่เราก็ออกไปทั้งหมดนี่คือเสน่ห์ของวันพุธและการเลือกที่จะใช้เสน่ห์นั้น